คดี Forex สาม ดี ยังไม่จบนะครับ ในวันนี้ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นายปราบประดลสุวรรณบาง ซึ่งเป็นอดีตดารานักแสดงรุ่นใหญ่ ได้มีการเข้ายื่นหนังสือเพื่อติดตามคดีในส่วนของตัวเองที่ถูกข้อหาฟอกเงิน ได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะครับ แล้วก็แฉขบวนการตบทรัพย์ ซึ่งเป็นการเรียกคืนค่าความยุติธรรม นายปราบประดลสุวรรณบางนะครับ ซึ่งเป็นอดีตดารานักแสดงชื่อดัง ได้มีการเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อ ดี เอส ไอ เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีของตัวเอง หลังจากที่ตัวเองถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีการฟอกเงินในคดี Forex สาม ดี ซึ่งเกี่ยวโยงกับอดีตแฟนสาว ชื่อน้องจิกกีโดยในวันนี้ก่อนที่นายปราบประดลจะเข้ายื่นหนังสือต่อ ดี เอส ไอ นะครับก็ได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวเป็นการแถลงข่าว ถึงขบวนการตบทรัพย์ เรียกรับเงินค่าความยุติธรรม โดยหลังจากที่น้องจิกกี้นะครับถูกควบคุมตัวเข้าสู่กระบวนการก็ได้มีทนายฮอนะครับซึ่งอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของเลขารัฐมนตรีมาพูดคุยเพื่อเสนอความช่วยเหลือ โดยแลกกับเงินจำนวนหลักสิบล้าน ซึ่งนายปราบประดลเองได้บอกว่าพอได้ยินตัวเงินแล้วเป็นตัวเงินที่ตัวเองไม่เคยหาได้มาก่อนในชีวิต หลังจากที่มีการเรียกรับเงินแล้วนะครับทางนายปราบประดลเนี่ยก็เงียบหายไป แต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือนก็มาถูกข้อหาฟอกเงินในคดี Forex สาม ดี ในครั้งนี้ ซึ่งนายปราบประดลเองเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่การที่เงียบไปหลายเดือนก็เพราะว่าเกรงใจรัฐมนตรีคนดังกล่าวกับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง กลัวว่าจะได้รับผลกระทบ แต่ตอนนี้หลังชนฝาชีวิตพังหน้าที่การงานพัง ไม่มีเงินไม่มีงาน จึงต้องออกมาเรียกร้องนายปราบประดลบอกนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีหลักฐานครบทั้งแชทไลน์ที่ทนายฮอได้คุยกับตนเอง รวมถึงพยานบุคคลก็คือเพื่อนของจิกกี้นะครับนายปราบประดลบอกเพิ่มเติมนะครับว่าหลังจากวันนี้ถ้าการเรียกร้องหรือยื่นหนังสือในวันนี้ไม่เป็นผลตัวเองก็จะไม่หยุดนะครับ เพราะว่ามีคณะทำงานที่รวบรวมข้อมูลทุกอย่างเนี่ยในการที่จะต่อสู้กับคนมีอำนาจในครั้งนี้ แต่ว่าณขณะนี้ยังไม่มีการฟ้องมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กับเจ้าหน้าที่คนนั้นๆ แต่ก็ยังมีการเก็บข้อมูลไว้ตลอดนะครับ เรื่องนี้จะจบลงตรงไหนนะครับ ก็ขอให้ลูกเพจทุกคนได้ติดตามกันต่อไป ทางอีจันถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมารายงานให้ลูกเพจทุกคนได้รับทราบครับ พบกับอีจันสรุปข่าวได้ในช่วงค่ำของทุกวันนะครับ
หรือกฎหมายไม่มีความหมายดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ผู้เสียหายยังรอเยียวยาผู้เสียหายโผล่แฉ